มันบ่ดี เพชรพลอยมาแล้วจ้า มันบ่ดี มันบ่ดีเอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะว่า มีถูกไหม เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
แม่เต้น ตรงไหนแค่สวยไปวันวัน เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
ขนาดแม่ใช้ 11 เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแมว
ยาย
ใครชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า เอ้าคิดมาตัวเองเป็นคนตลกพอมองกระจกเอ้าเป็นคน
สวย
สวยและยังน่ารักอีก ตัวเองสวยจะชมแม อาสวย
โอยเอ๊
อาสวย
โอยเอ๊
อาสวย
โอยเอ๊
ไหม
9
เอ้า
อ้วน
ใจสวย
ไม่เบาเขาว่า
อาสวย
โอยเอ๊
ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยกว่า อาสวย
โอยเอ๊
แต่บังเอิญหน้าตา
เรามันได้